วิธีเปลี่ยนรหัสผ่าน TikTok แบบง่ายๆ ไปดูวิธีเปลี่ยนพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้เราเข้าไปที่แอป TikTok ครับ จากนั้นไปที่โปรไฟล์ด้านล่างขวาตรงนี้ครับ เสร็จแล้วไปที่ขีด3ขีดด้านบนขวาครับ ต่อมาไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นไปที่บัญชีครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ให้เราไปดูข้อมูลติดต่อก่อนนะครับ ไปที่ข้อมูลบัญชีครับ จากนั้นให้เราดูนะครับว่าเบอร์โทรกับอีเมลที่เราเอาสมัครเนี่ยเรายังใช้อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้ใช้แล้วให้เราเปลี่ยนเบอร์หรืออีเมลใหม่ก่อนนะครับ วิธีเปลี่ยนก็ให้เรากดที่เบอร์หรืออีเมลนั้นเลยนะครับ จะมีคำว่าเปลี่ยนเบอร์หรือเปลี่ยนอีเมลแบบนี้ ก็ให้เรากดเข้าไป แล้วทำตามที่ระบบแนะนำไม่กี่ขั้นตอนก็เสร็จนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมยังใช้อยู่ก็กดย้อนกลับครับ ต่อมาให้เราไปที่รหัสผ่าน จากนั้นเขาจะส่งรหัส 6 หลักมาที่เบอร์โทรทางข้อความ SMS นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าหากว่าเขาส่งรหัสมาทางข้อความ SMS นะครับ ทางระบบจะกรอกให้อัตโนมัติ เราไม่ต้องทำอะไรนะครับผม แต่ถ้าหากว่ามันส่งมาทางอีเมลนะครับ ก็ให้เราไปดูที่อีเมล แล้วก็นำรหัสนั้นมากรอกยืนยันตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วมันจะวิ่งเข้ามาหน้านี้เลยนะครับ พอมาอยู่ในหน้านี้เราก็สร้างรหัสผ่านใหม่ได้เลยนะครับ รหัสผ่านนะครับจะต้องมีอย่างน้อย 8 ตัวขึ้นไปนะครับ หนึ่งในนั้นจะต้องมีตัวอักษรเป็นภาษาอังกฤษ ตัวเลข แล้วก็อักขระพิเศษนะครับ พอสร้างรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นให้เรากดถัดไปได้เลยครับ เพียงเท่านี้เราก็เปลี่ยนรหัสผ่าน TikTok เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนรหัสผ่าน TikTok ก็เปลี่ยนตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ